สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง เกมซากุระเลิฟโรบอกนะคะ วันนี้เขาก็จะมาเล่น map นี้กัน เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ชื่อ map เดี๋ยวเราบอกใต้คอมเมนต์เลยนะ ไปด่านนี้นะคะ ก็ด่านคนเล่นไม่เยอะมากนะคะ ก็คือแบบ คนเล่นไม่เยอะมากเลยอะ น้อยๆนิดนึงน้อยมากอะทุกคน แต่เราก็จะพยายามนะคะ หา map ที่สนุกสนุกเพื่อ ให้ทุกคนมาชมกันนะคะ โอ้ด่านนี้ก็สนุกเหมือนกันค่ะงั้นไปด่านอื่นกันเลย บ้าค่ะทุกคน รักบ่อยมาก ก็คือด่านนี้กันค่ะ ที่มีชื่อว่า Tower of นะคะ Tower เหมือนกันเลย เฮ้ยมีนี่เธอเหมือนจะเป็น Tower ปราสาทนะคะ โอ้ สวยเลยทีเดียวนะเนี่ย แบบนี้คนเล่น700คนนะคะ ไปให้งั้นเราโดดไปเลยค่ะ เพื่อทำให้มีการเสียเวลานะ เราจะมาเล่นแบบนี้เลยนะคะทุกคน เฮ้ยด่านนี้มีทางลัดด้วยเพราะเราเคยเล่นมาก่อนแล้ว นี่เสียเลือดด้วยทุกคน นี่จำได้เดี๋ยวจะติดเพดาน นี่ โอ้ยตก บังคับยากอยู่แบบนี้ ทุกคนเขาแต่งเป็นเจ้าหญิงยังไงอะ เนี่ยเขาแต่งเป็นเจ้าหญิงยังไงอะ เราอยากรู้ว่าเขาแต่งเป็นเจ้าหญิงยังไง เขาก็ไม่แบบ ไม่มีที่ให้ใส่นะแต่เขาใส่ได้อะ เขาใส่ยังไงอะทุกคนอยากรู้อะ ไปงั้นไปต่อนี้น่าจะเป็นลูกพีชนะคะ พีช โอ้โหแบบนี้ก็คือสีสวยมาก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  จะมาลองกันนี่ พี่เนี่ยเช่นคนเนี้ย เขาแต่งเป็นเจ้าหญิงได้เว้ย สงสัยต้องชนะก่อนมั้งทุกคน น่าจะใช่ เฮ้ยตายเลยเหรอ โดนแล้วตายเลยเหรอ ไปเล่นแบบอื่นค่ะทุกคน มีคนบอกว่าให้เราเล่นแมป แมปอะไรนะ คุณครู ใช่ใช่ใช่ หรือว่าเราเล่นเอง น่าจะเราเล่นเองมั้ง ด่านแรกก็กลัวเลยจะบอกให้ แต่จะไปตามเพื่อนนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ ที่อยู่ด่านหนึ่งเหมือนกันนะ จะไปตามเพื่อนค่ะเพื่อนๆ นี่เช่นเบคอนนะคะ เพื่อนเพื่อนเอ้ยเพื่อนเรา นี่งง ไปสิเพื่อนไม่ต้องกลัว จะตามเพื่อนไปนะ ทุกคนเมื่อกี้กรี๊ดดังไปปะ แต่เป็นคนที่กลัวผีที่สุดอะ เหมือน ทุกคน คนนี้ แมปเต็มอีกโอ้ย มันคนเดียวก็ได้ เราจะเล่นถึงด่านไหนที่ด่านกลัวเราจะหยุดเล่นเลยนะ <laughs> คิดดังมากแล้วด่านนี้จะได้ไหมเนี่ย ด่านอะไรก็ไม่รู้ หัวไซเรนมั้ง เฮ้ย ส้วมไม่ได้ล้างค่ะ แล้วก็มีรูปสองคนนี้นะ นก นกน่าจะ อยู่บนหัว เฮ้ยมีแมงสาบด้วยอะแต่เป็นคนที่กลัวแมงสาบแต่ฉันก็เหยียบ โอเคป่ะ เราจะไปถึงด่านไหนเอ่ย เครื่องมันจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะเนี่ย เอาแล้วด่านนี้ เครื่องตึกกระตุกกระตุกเนี่ย กระตุกจะเล่นด่านนี้ได้ไหม โอ้ด่านที่3เร็วมาก กลัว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 เร็ว ถ้างั้นทุกคนป่ะ ปิดเสียงดีกว่า จะได้แบบ ไม่กลัวขึ้นอ่ะ เย้ ปิดเสียงไป มีอีหัวไซเรนมา ปุ๊บ เออรึบโอเคป่ะแต่นี้นะคะทุกคน เรากลัวตอนที่มันไล่จับอะ กลัวทุกด่านแหละที่เป็นผีอะ ไม่กลัวด่านที่เป็นแบบไม่มีไล่จับอะ ถ้ามีไล่จับนี่กรีดทุกด่านค่ะ ด่านนี้ด่านง่ายๆ ใครก็ผ่านไปได้ ถ้าเรากินเมื่อไหร่ ออกเลยนะ ทุกคนด่านนี้ไหม กลัวกลัว ด่านนี้กลัวมาก จริงๆ พูดจริงเลย พูดจริงไม่ได้ล้อเล่น กลัวมากๆ